สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูแอลอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่ 21 ค่ะ เราจะเรียนรู้กันในหน่วยภัยธรรมชาตินะคะ วันนี้คุณครูแอลมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วย เดี๋ยวคุณครูแอลจะท่องให้เด็กๆฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ แล้วเดี๋ยวเด็กๆพูดตามคุณครูแอลโอเคไหมคะ ถ้าโอเคแล้วเริ่มเลยค่ะ คำคล้องจอง ภัยธรรมชาติ ภัยธรรมชาติ เกิดจากหลายอย่าง นั้นน่าสงสาร สิ่งมีชีวิต พายุน้ำท่วม อีกทั้งไฟไหม้ น้ำส่งผลให้เกิดความเสียหาย อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้เดี๋ยวคุณครูแอลจะพูดแล้วเด็กๆพูดตามคุณครูแอลนะคะ คำคล้องจอง ภัยธรรมชาติ ภัยธรรมชาติ เกิดจากหลายอย่าง นั้นน่าสงสาร สิ่งมีชีวิต พายุน้ำท่วม อีกทั้งไฟไหม้ น้ำส่งผลให้เกิดความเสียหาย อันนี้ก็คือคำคล้องจองภัยธรรมชาตินะคะเด็กๆ ในคำคล้องจองนี้ก็จะกล่าวถึงภัยธรรมชาตินะคะ เกิดจากหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะคะ ซึ่งก็จะส่งผลเสียให้สิ่งมีชีวิตนะคะ เกิดความเดือดร้อนแล้วก็ได้รับความเสียหายนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือความหมายของคำคล้องจองของเราในวันนี้ค่ะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาพูดกันถึงความหมายของภัยธรรมชาตินะคะ เด็กๆ ก่อนอื่นเลยคุณครูแอลจะบอกให้ฟังว่าภัยธรรมชาตินั้นนะคะ คือผลกระทบที่เกิดอันตรายจากธรรมชาตินะคะ เด็กๆ ทำให้เกิดผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์นั่นเองค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ภัยธรรมชาติคือผลกระทบที่เกิดอันตรายจากธรรมชาติ ที่ทำให้เกิดผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ค่ะ ภัยธรรมชาติในที่นี้จะประกอบไปด้วยธรณีพิบัติภัย อุทกภัย วาตภัย และอัคคีภัยค่ะ มีทั้งหมดกี่อย่างด้วยกันคะเด็กๆ ลองนับไปพร้อมๆกับคุณครูแอลนะคะ 1 2 3 4 ภัยธรรมชาติมีด้วยกัน 4 อย่างนะคะอีกครั้งหนึ่งธรณีพิบัติภัย นั่นก็คือภัยที่เกิดจากพื้นดินอย่างเช่น ดินถล่มนะคะ พื้นดินสั่นไหวนะคะ แผ่นดินไหวนั่นเองนะคะ อันนี้เราเรียกว่าธรณีพิบัติภัยค่ะ ต่อไปอุทกภัย นั่นเป็นภัยที่เกิดจากน้ำค่ะเด็กๆนะคะ น้ำท่วม น้ำป่าไหลหลากอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปอย่างที่3คือวาตภัย วาตภัยคือภัยที่เกิดจากลมนะคะ อย่างเช่น พายุทอร์นาโด พายุต่างๆนะคะ ไต้ฝุ่นอะไรพวกนี้นะคะ และ4คืออัคคีภัย ภัยที่เกิดจากไฟนั่นเองนะคะ อย่างเช่นไฟไหม้ป่า ไฟไหม้บ้านอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เอาละค่ะ เรามาทบทวนความหมายของภัยธรรมชาติกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ภัยธรรมชาติคือผลกระทบที่เกิดอันตรายจากธรรมชาติทำให้เกิดผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ ประกอบไปด้วย4อย่างก็คือ ธรณีพิบัติภัย ภัยที่เกิดจากดินนะคะ อุทกภัย ภัยที่เกิดจากน้ำ วาตภัย ภัยที่เกิดจากลม และอัคคีภัย ภัยที่เกิดจากไฟนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแอลก็ให้เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายและประเภทของภัยธรรมชาติไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆกลับไปทบทวนชมวิดีโอย้อนได้หลายๆรอบเลยนะคะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูแอลได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย